สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ หลายคนนะครับประสบปัญหาพบเจอนะครับ ยืนยันตัวตนไม่ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับทางกรุงไทยนะครับ ออกมาบอกแล้วนะครับ โครงการเราชนะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ หรือว่ารวมถึงระบบที่ว่าเกี่ยวกับลงทะเบียนหรือว่ายืนยันต่างๆนะครับ ตอนนี้นะครับ กรุงไทยนะครับ ทางกรุงไทยได้ออกมาประกาศเรียบร้อยแล้วว่า เนื่องจากนะครับ มีผู้คนจำนวนมากนะครับ ยืนยันหรือว่าทำการอะไรนะครับในแอปพลิเคชันนะครับ ทางธนาคารจึงขอปิดชั่วคราวนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นโพสต์จากทางธนาคารนะครับ เนื่องจากขณะนี้มีผู้ยืนยันตัวตน โครงการเราชนะผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเป็นจำนวนมากนะครับ ก็จะส่งผลกระทบให้ระบบเนี่ยมันล่าช้านะครับ ทางธนาคารจึงขอปิดระบบการยืนยันตัวตน จนถึงเวลาประมาณ 2 ทุ่มนะครับ ถึงเวลาประมาณ 2 ทุ่มเนาะสำหรับผู้ที่ยังยืนยันไม่ได้นะครับ ก็ต้องรอหลังจาก 2 ทุ่มนะครับ หรือว่ายังยืนยันไม่ได้อีกนะครับแอปเป๋าตังยังไม่ได้อัพเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดอะไรต่างๆ นานานะครับ มีปัญหาอะไรต่างๆนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ต้องรอนะครับ ต้องรอเนาะคือว่าระบบการยืนยันตัวตนเนี่ย มันจะอยู่ได้เรื่อยๆนะครับ จนถึงสิ้นสุดโครงการนะครับ คุณสามารถเข้าไปยืนยันได้เรื่อยๆนะครับ จนถึงประมาณเดือนพฤษภาครับ พฤษภาเนาะจบโครงการนะครับ คือถ้าวันนี้คุณยังยืนยันไม่ได้ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรนะครับ แม้ว่าวันนี้จะเป็นตังเข้าแล้วนะครับ รอบแรก 2,000 นะครับ แต่ว่าคุณยืนยันไม่ได้ คุณก็ไม่ต้องคิดมากนะครับ ไม่ต้องคิดมากนะครับ คุณไปยืนยันวันอื่นนะครับผม เพราะว่ายังยืนยันได้ตลอดนะครับ ตลอดระยะเวลาที่โครงการเราชนะยังอยู่นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ